เรียบร้อย เรียบร้อยถ้าลงลายนั้นน่ะเสร็จ
สวัสดีครับพี่พี่ชาว 4442 ออฟโรดและอเมริกันสไตล์กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถนะครับ รายการดีๆที่มีการรีวิวแนะนำการจัดแต่งการตกแต่งรถ 4442 และการจัดส่งเมกาอเมริกัน truck กันนะครับ เป็นเทปดีๆและเทปรีวิว part 2นะครับของคุณพี่ withaya สุดใจจำพี่ชายที่น่ารักของน้าตินนะครับผมใน step การลุยและข้อมูลที่เปลี่ยนใหม่กับชุดช่วงล่างอันสะใจในราคาที่สวยงามนะครับผมเป็นยังไงครับ ลุยที่ไหนทำเท่าไหร่ เพิ่มเติมอะไรมาบ้าง ตามมาครับ ตามมาเลยพี่ๆเพื่อนๆ แล้วที่จะพามาเล่าให้ฟัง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  และมาเริ่มกันต่อเลยนะครับกับรถคันนี้ที่มีการยกด้านหน้า 2 ด้านหลัง 2 อันสุดสะพรึงนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ เอาจริง ๆนะครับ เป็นการยกที่สวยงามและลงตัวกับราคาที่โดดเด่นและอลังการนะครับ มาแนะนำในความหนึบนุ่มเด้งดึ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 งกันเลยนะครับ กับโช้คออสซี่และสปริงออสซี่นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นโช้คออสซี่ตัวนอกงานออสซี่งานดีปรับ 24 ระดับเป็นระบบ monotube นะครับที่ดันขึ้นรองรับการยกถึง 3 ถึง 4 นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับคุณพี่กับระยะยืดแต่ทรงตัวกับ 2 3 จะสวยงามและลงตัวที่สุดกับความนุ่มนะครับ ต่อกับการรับสอดใส่กับสปริงที่สวยงามนะครับ สีสันโดนใจกับสีฟ้าอ่อนละมุนละมุนในงานออสซี่เช่นกันนะครับผมโช้คหน้าก็ออสซี่โช้คหลังก็ออสซี่ในงานปรับ 24 ตรงนี้สวยงามและลงตัวครับผมที่มาในระบบลูกครึ่งนะครับกับชุดยกที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเหล็กหน้าหนาเหล็กกล้าดีๆ แน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกนกต้องตามมานะครับเฟี้ยวรถคันนี้ได้ใช้ปีกนกปรับองศางานหนางานออปชั่นนะครับผมและก้อนรองออปชั่นเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนรองด้านหน้า และก้อนรองปรับองศาด้านหลังนะครับ ตรงนี้สวยงามและลงตัวเลยจ้า ตัดกันไปที่ความสวยงามนะครับผมใน body balance ครับ รถของคุณพี่ withaya สุดใจจำนะครับ ได้ทำการติดตั้งคิ้วโป่งล้อนะครับผมในระบบ 9 นิ้วกับงานผิวแบบทรงหมุดเจ็บอันนี้เสริมสร้าง body balance นะครับผมให้มีความอวบอิ่มดูเหมือนตัวนอกของงานฟอร์ดเนี่ย ตรงนี้ดูยังไงก็หล่อดูยังไงก็อยากโอ้ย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 ดูยังไงก็ไม่เบื่อไม่เบื่อ และตัดกลับมานะครับผมกับความหล่อด้านหลังนะครับ บนด้านหลังกระบะกับงานเหล็ก roll bar ทรงเอ roll bar ชั้นดีงานไทย งานบ้านโป่งงานนารี4x4ของเรานั่นเองนะครับ ที่มาสอสลับสับเปลี่ยนสวยงามกับงานด้านหลังนะครับ กันชนเหล็กหนาๆเหล็กกล้าชั้นดีกับงานไทยเช่นกันนะครับไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ คุณพี่มาพร้อมกับชุดลากเรือหัวบอลนะครับ พร้อมกับห่วงโอเมก้าอีก 2 จุดกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมเป็นกันชนทรงโอบที่ป้องกันการปีนป่ายในการเข้าพื้นที่ธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะครับผมเอามาเสริมการลุยและรับรองกับบนหนทางให้ทะเลนะครับ กับการเฉี่ยวชนจากมอเตอร์ไซค์และรถ การจราจรตรงนี้ จะไม่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนครับคุณพี่ และต่อจากนั้นนะครับ คุณพี่วิทยาสุดใจจันทร์นะครับ ได้ทำการติดตั้ง light bar เอามาเสริมความสว่างเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืน และเปลี่ยนจากกลางคืนให้เป็นกลางวันได้อย่างสวยงามลงตัวกับระบบไฟ light bar ขนาด 52 อินหรือ 52 นิ้วนะครับผมเอามาแขวนไว้บนด้านบนนะครับทรงสว่างในการเข้าพื้นที่ธรรมชาติได้เป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นงานออสเตรเลียนะครับ งาน Steady งานแพง งานหลัก และสวยงามกับขาจับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผม ส่วนเรื่องความสว่างและผลประโยชน์อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีประโยชน์อย่างมากแน่นอนครับคุณพี่ครับผม และมาถึงจุดสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้ และเมื่อไม่พูดนั่นจะนอนไม่หลับอย่างแน่นอน เมื่อนอนไม่หลับก็จะไม่ฝันเห็นหวยว้ายอันนี้นอกเรื่องอีกแล้วนะครับผมกับล้อที่มีความสวยหนาบึกบึนเอามาเสริมกับยาง 28575 R16 เป็นยาง MT หรือยาง mud terrain นะครับผมกับยางฮันกุกไอ้หนุ่มเกาหลีที่หน้าตาไม่ตีอย่างแน่นอนนะครับรถสอดใส่กับแม็กล้อแข็งแกร่งเลนโซ่ทรงคลาสสิกลายหยดน้ำนะครับ ในระบบ องศาที่มีความหนา 9 นิ้วนะครับ และมีออฟเซ็ต0ตัวนี้เป็นลายคลาสสิกที่เริ่มต้นกับคำว่า4x4 ออฟโรดทุกคนต้องมีและของมันต้องมีอย่างแน่นอนครับคุณพี่ครับ โดยรวมๆแล้วก็สวยงามลงตัวนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อมีการยัดยางขนาด 28575 R16 กับล้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับ รถฟอร์ดลำนี้ต้องมีการตกแต่งซุ้มเพื่อเพิ่มองศาการเลี้ยงไหม ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับ รถฟอร์ดจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ได้เปรียบจากค่ายอื่นๆ โดยตรงเลยนะครับ ที่มีขนาดซุ้มล้อกว้าง และรองรับการใส่ล้อยางใหญ่ๆโตๆอาจจะต้องมีการปาดบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับการที่บาดเจ็บอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ยืนยันเลยนะครับ และบอกตรงว่าล้อขนาด 28575 16 ในสเต็ปยก 2 สามารถใส่ได้สบายเลยครับ และน้าตินต้องขอขอบพระคุณพี่วิทยาสุดใจจำนะครับ พี่ชายที่น่ารักของน้าตินนะครับผมที่มอบภาพรถอันสวยๆและการจัดแต่งที่ดูยังไงก็ล้อหล่อของท่านนะครับผมมอบให้น้าตินใช้ประกอบในรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอสารวุฒิมณีรัตน์นะครับน้าตินกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอยรับชมคอยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้าตินนะครับผมน้าตินมีความภูมิใจและกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับและน้าตินขอเชิญพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับร่วมเดินทางกับโครงการดีๆ 1,000 subscribe ไปกับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัธนวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับผมขอขอบคุณและขอเชิญชวนพี่มาณที่นี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจตินสรรสร้างผลงานดีๆคลิปเกี่ยวกับการจัดแต่ง 4442 ออฟโรดและการจัดส่งอเมริกาสำหรับคุณพี่ที่มีจิตใจชื่นชอบใจรักในการจัดแต่งรถประเภทนี้นะครับและฝากกันไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อมิตรภาพและความสำคัญดีๆระหว่างกลุ่มผู้รักในสายลุยสายธรรมชาติสายบุญสายเกษตรและสายหล่อนะครับผมมาร่วมกันตรงนี้อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้จากลากันไปกับภาพรถสวยๆและภาพสไตล์การลุยที่สุดคลาสสิกในงานของคุณพี่ withaya สุดใจจำนะครับผมขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีตังใช้มีแต่ความสุขความเจริญและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ